สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผู้ใหญ่อีกแล้ววันนี้นะครับผู้ใหญ่มีเจ้าคันนี้เลยครับเป็น HINO VICTOR 500 ตัวนี้เป็น 380 ปี 2559 และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับผมจัดยอดได้เยอะมากนะครับผู้ใหญ่จะพาไปลอง ขับดูว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับออกรถที่นี่ดีจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะผู้ใหญ่เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยทั้ง10 เส้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปเดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปลองรถเลยเชื่อผู้ใหญ่ดี จริง ตกรถ แห่ ก้าวผิด แห่ถูกแล้วไป
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Ça pense à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien.
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยเป็นไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Hino 500 ตัวนี้เป็น 380 นะครับปี 2559 สำหรับภายในนะครับเราตกแต่งบิวให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเบาะตัวนี้เราก็ถอดหุ้มหนังให้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ของเรานะครับยังฟรีค่า GPS นะครับผมไม่เสียตังค์สักบาทนะครับออกรถที่ KP นะครับและตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปลองกันนะครับผมว่าคันนี้ ที่ดีจริงหรือเปล่านะครับผม และสำหรับท่านใดที่อยากออกรถกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมเจ้าคันนี้เลยครับ FL 2P ผู้ใหญ่บ้านลองเรียบร้อยดีและเด็ดจริงๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยสำหรับใครที่มาออกรถกับผู้ใหญ่นะครับผม จองวันนี้นะครับฟรีไปเลยนะครับค่าโอน 30,000 บาท GPS ประกอบการฟรีนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับรวมของแถมแล้วนะครับประมาณ 55,000 บาท และสำหรับใครที่มาไม่ถูกทักหาผู้ใหญ่ได้เลยเดี๋ยวผู้ใหญ่ขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผม ร้านของเรานะครับอยู่เส้น 331 นะครับฝั่งเดียวกับเขาตะแบกเลยมาไม่ถูกก็สามารถฝากเบอร์เข้ามาได้เดี๋ยวผู้ใหญ่โทรหาเองนะครับและสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผู้ใหญ่ลองแล้วเยี่ยมจริงๆ